เดี๋ยวก่อนนะคะรอแป๊บนึงรอสัญญาณมาก่อน สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันต่อเฉลยกันต่อนะคะในแบบฝึกหัดนะคะข้อที่เจ็ดนะคะซึ่งเป็นภาคต่อจากเอ่อเรื่องการกฎการบวกแล้วก็กฎการคูณเนาะจากข้อที่ผ่านมาที่เราได้ทำข้อของสุพิชาณดนัยไปแล้วนะคะในข้อเจ็ดนี้นะคะครูจะใช้สัญลักษณ์ factorial เข้ามาช่วยในการตอบคำถามนะคะให้นักเรียนดูก่อนแต่ก็ยังแต่ยังไม่ต้อง รู้ยังไม่ต้องเข้าใจความหมายว่า x factorial มันหมายถึงอะไรเพราะเดี๋ยวเราจะไปเรียนต่อไปในบทหน้านะคะอ่ะวันนี้นะคะห้องห้าทับสิบเอ็ดนะคะจะมาเป็น ผู้ที่ ร่วมเรียนไปกับเราแล้วก็บันทึกนะคะในนักเรียนที่เรียนอยู่นะคะนักเรียนถ่ายรูปแคปหน้าจอไว้ตลอดระยะเวลาด้วยนะคะอย่าอย่าลืมนะคะเพราะว่าจะต้องรายงานนะคะมีรูปภาพด้วยนะคะข้อที่หนึ่งข้อที่เจ็ดเขาบอกว่า ในการจัดเรียงหนังสือค่ะในแนวเส้นตรงนะโดยให้หนังสือวิทยาศาสตร์มีสามเล่มต่างกันความหมายของคำว่าสามเล่มต่างกันหมายถึงไม่ใช่เล่มเดียวไม่ไม่ได้เหมือนกันนะนะคะแต่เป็นวิชาวิทยาศาสตร์ หนังสือคณิตศาสตร์นะคะสามเล่มนะคะต่างกันนะคะแล้วก็ภาษาอังกฤษสองเล่มต่างกันแล้วก็ภาษาไทยนะคะหนึ่งเล่มต่างกันเขาบอกว่าจงหาวิธีการจัดการเรียงหนังสือทั้งหมดนะคะ ถ้า แล้วเรียนดูดังนี้ค่ะ ดูดีๆนะคะดูดังนี้นะ step ที่หนึ่งเขาบอกว่า ให้หมวด เดียวกันอยู่ติดกันสมมุติค่ะครูได้ กำหนดสีไว้วิทยาศาสตร์สี เหลือง นะคะ คณิตศาสตร์ สีฟ้า นะคะภาษาอังกฤษสีชมพู และ ภาษาไทย สีม่วง นักเรียนจ๋า ในหนังสือมันมีทั้งหมดกี่เล่มคะ
แปด
หนังสือในเล่ม กี่เล่มลูก
แปดเล่ม
แปดเล่มครับ
ไม่ใช่ วิทยาศาสตร์สาม คณิตศาสตร์สามรวมกันเป็นหก ภาษาอังกฤษ สอง
มีเก้าค่ะ
เก้าครับ
เออมีเก้าเล่มนะคะ มีเก้าเล่มคราวนี้เสร็จปุ๊บโจทย์บอกว่าให้อยู่หมวดให้หมวดเดียวกันอยู่ติดกันวิธีการจัดเรียงนะคะเราจะให้หมวดที่ ให้อยู่ที่หมวดให้หมวดที่อยู่เดียวกันน่ะ อยู่ใกล้กันก่อนก็วิทย์หนึ่งวิทย์สองวิทย์สามนะคะ คณิต หนึ่งคณิตสองคณิตสามอังกฤษนะคะอังกฤษ หนึ่งอังกฤษสองนะคะแล้วก็ภาษาไทยนะคะ ภาษาไทยหนึ่งวิธีการก็คือเรามัดเลยค่ะมัดแบบที่เขาอยากให้ให้ให้อยู่ติดกันคือหมายความว่ามัดเนี่ยหนึ่งกระจุก อันนี้หนึ่งกระจุกอันนี้หนึ่งกระจุกอันนี้หนึ่งหนึ่งอันมีทั้งหมดกี่มัดคะลูก
สี่ครับ
ค่ะถ้าสี่มัดเราใช้เป็นสี่แฟก อันนี้หมายถึงทุกอันนี้สลับกันได้สลับไปสลับมาสลับแต่เวลาสลับเนี่ยต้องสลับเป็นก้อนใหญ่ๆเป็นก้อนใหญ่ๆนักเรียนเข้าใจความหมายไหมใช้เป็นสี่แฟก ดูสัญลักษณ์นะคะเวลาตอบตอบเป็นสี่แฟกสี่แฟกต่อมาเรามาดูต่อค่ะดูข้างในข้างในข้างในเอ่อข้างในตัว
ครับผม
ตัวที่เรามัดวิทยาศาสตร์มีกี่เล่ม
สามครับ
เพราะฉะนั้นเราใช้สามแฟกค่ะหมายถึงว่าเราจะเอาสลับเล่มนี้มาสลับเล่มนี้ เล่มนี้มาสลับอยู่ตรงนี้มาสลับอยู่ตรงนี้แล้วก็มาสลับอยู่ตรงนี้สลับได้หมดในมัดนักเรียนเข้าใจความหมายไหม
ครับ
ดังนั้นแล้วมันก็เลยเป็นสามแฟกดังนั้นแล้วคณิตศาสตร์จะเป็นกี่แฟกคะ
สามครับ
สามแฟก ขอบคุณค่ะอังกฤษล่ะคะสอง
สองครับ
สองค่ะ
แค่นี้ค่ะจบ ตอบแค่นี้เลย ตอบหน่วยเป็นวิธีแบบนี้ค่ะ โอเคป่ะ
โอเคครับ
เออตอบแบบนี้ไปก่อนครูยังไม่สอนเกี่ยวกับความหมายของเครื่องหมาย factorial เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาเรียนรู้กันแต่ครูอยากให้นักเรียน concentrate ที่วิธีการจัดเรียงก่อนนะคะ ต่อมา ข้อที่สอง ครูจะใช้ pattern เดิมนะคะโดยใช้สีแตกต่างกันนะคะครูให้วิทยาศาสตร์นะคะเป็นสี เหลืองนะคะหนึ่งสองสามเมื่อกี้นี้ให้คณิตศาสตร์ใช่ไหมเป็นสีฟ้าป่ะหนึ่งสองสามนะคะ หนึ่งสองสามภาษาอังกฤษสี
ชมพูครับ
ชมพูหนึ่งสองแล้วก็ภาษาไทยสีม่วงครูจะใช้ pattern นี้เลยนะคะไล่ ไล่เรียงเลยแต่ยังไม่ได้ไม่ได้ยังไม่ได้จับมัดนึกภาพออกไหมคะยังไม่ได้จับมัดแต่โจทย์เขาบอกว่า ให้หมวดวิทยาศาสตร์อยู่ติดกันแต่หมวดอื่นแล้วก็หมวดอื่นหมายถึงว่าหมวดคณิตกับหมวดวิทย์อยู่ติดกันหมด แต่หมวดอื่นไม่ได้ติดกันนักเรียนจะมัดกี่มัดคะ
สองครับ
สองมัดถูกต้องค่ะ สองมัด สองมัดมัดยังไง
วิทย์หนึ่งสองสามแล้วก็คณิตศาสตร์หนึ่งสองสามครับ
มันก็จะเป็นมัดอย่างนี้ปึ้งปึ๊บปึ้งปึ๊บอย่างนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันจะมีทั้งหมดกี่มัดคะในเนี้ย
สองมัดครับ
ไม่ใช่ มองให้ออกเด้อว่ามันมีกี่มัด
สามมัดค่ะ
เกือบถูกค่ะยังไม่ถูกค่ะ
สี่ค่ะ
ยังไม่ถูกค่ะ ยอมนะคะถือว่ายอมแล้วนะคะ มัดที่หนึ่งคือหนึ่งมัดที่สองสามสี่และห้ามีห้าค่ะ นักเรียนลองมองดีๆนะ ยังไงเนี่ยเขาบังคับให้อันสองอันนี้อยู่ติดกันแต่อีกเล่มนี้ไปอยู่ตรงนี้ก็ได้อยู่ตรงนี้ก็ได้หรือมาอยู่ตรงนี้สลับไปสลับมาได้หมดเลยนักเรียนเข้าใจความหมายไหมมันฟรีอ่ะมันนับเป็นหนึ่งมัด นึกภาพออกไหมคะโอเคดังนั้นแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเราจับมัดได้ทั้งหมดห้ามัดเป็นห้าแฝก
โอเคครับ
นึกภาพออกไหมคะ หลังจากนั้นปุ๊บข้างในข้างใน
ครับ
ข้างในหมวดวิทย์สลับเรียงกันได้เท่าไหร่คะ
สามครับ
สาม
สาม
สามแฝกแล้วก็คณิตก็เป็นสามแฝกตอบแบบนี้ค่ะ
สามครับ
โอเคไหมคะ
โอเคครับ
อืม ข้อสามเขาบอกว่าให้คณิตศาสตร์อยู่ติดกันและภาษาอังกฤษ อยู่ ติดกัน คณิตกับอังกฤษอยู่ติดกันหมดเพราะฉะนั้นแล้วจับมัดยังไงดีนะ
มัดคณิตกับอังกฤษแยกกัน
อ่ะมัดคณิต กับอังกฤษไว้อย่างนี้ถูกต้องไหมคะ ไม่ได้มัดรวมกันนะ
ครับผม
เออมัดแยกกันเพราะว่าเขาบอกว่าคณิตอยู่ติดกันและภาษาอังกฤษอยู่ติดกัน มัดแยกกันเสร็จปุ๊บเพราะฉะนั้นแล้วมันเหลือกี่มัดคะมันจะมีทั้งหมดเท่าไหร่คะ
หกครับ
หกค่ะ
หนึ่ง นับหน่อยนะหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วหกถูกต้องค่ะหก พอหกเสร็จปุ๊บเราสามารถที่จะอะไรกันได้แล้ว สลับได้ใช่ไหมคะมันก็จะกลายเป็นสามแฟกที่เป็นของคณิตศาสตร์แล้วก็เป็นสองแฟกที่มันสลับกันข้างในภาษาอังกฤษนึกภาพออกไหมคะ
ครับ
เออตอบแบบนี้
ออกค่ะ
ไม่ยากนะครูครูคาดหวังว่ามันจะไม่ยากนะคะ ต่อมาค่ะข้อสี่เขาบอกว่าให้หมวดคณิตศาสตร์อยู่ติดกันเท่านั้นหนูจะมัดยังไงลูก มัดสีอะไร
มัดแค่คณิตศาสตร์ครับ
อ่ามัดแค่คณิตศาสตร์สีฟ้าเพราะฉะนั้นแล้วมันมีทั้งหมดกี่มัดคะข้างใน
สีฟ้าครับ
เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า
เจ็ดครับ
เออมีเจ็ดมัดเจ็ดแฝกแล้วก็ เป็นสามแฝกที่เป็นคณิตศาสตร์
สามแฟก
เห็นไหมคะ ไม่ยากเนาะ ไม่ยากเนาะตัว
ครับ
ข้อต่อมาข้อห้าค่ะ หนังสือ หมวดภาษาอังกฤษ เท่านั้นที่อยู่ติดกันเพราะฉะนั้นแล้วคุณมัดที่
มัดชมพูครับ
มัดสีชมพู มันก็จะมีข้างในมีข้างในก็จะมีแปดถูกต้องแปดแฝกแล้วก็เป็นสองแฝกที่อยู่
แปด
สองครับ
สองค่ะ
ข้างใน นึกออกไหมคะ ต่อมาค่ะข้อหก ให้หมวดภาษาอังกฤษเท่านั้นที่อยู่ติดกันและอยู่ริมสุดเป็นยังไงอะ ภาษาอังกฤษเท่านั้นที่อยู่ติดกันและอยู่ริมสุด ในข้อนี้เราจะใช้กฎ การบวก ด้วยก็ได้ นะคะ หรือ จะไม่ใช้กฎการบวกแต่เราเข้าใจเองก็ได้การเข้าใจเองหมายถึงความหมายของคำว่าริมสุดนะคะ มันจะมีกรณีที่เป็นในลักษณะที่ว่า วิทย์ วิทย์ วิทย์ใช่ไหม ขอใช้สีอื่นละกัน เอ่อวิทย์ นะคะ คณิตนะ คณิต ภาษาไทย แล้วก็เป็น อังกฤษสองหมวดแบบนี้อันนี้เป็นกรณีที่หนึ่ง เห็นไหมคะก็คืออยู่ติดกันแล้วก็อยู่ริมแล้วก็อยู่ริมสุดด้วยนึกภาพออกไหมมันก็จะกลายเป็นสองแฟกใช่ไหมคูณด้วยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดแฟกอย่างนี้ถูกต้องไหมคะ เข้าใจความหมายไหมแล้วมันก็จะมีอีกกรณีหนึ่งก็คือ เป็นในลักษณะที่ อีกหนึ่งกรณีนะคะอันนี้คือกรณีที่หนึ่งนะ อีกหนึ่งกรณีก็คือเดี๋ยวก่อนขอคัดลอกก่อนนะ เป็นในกรณีที่ ภาษาอังกฤษ อยู่หัวท้ายค่ะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่หัวท้ายพูดผิดอยู่ริมสุดค่ะเป็นภาษาอังกฤษแล้วอยู่ริมสุดเพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะมีทั้งหมด อีกสองอีกสองวิธีถูกต้องไหมคะ
ครับ
ก็คือหมายถึงภาษาอังกฤษไปอยู่เอ่อวิธี หัวเล่มหนึ่งแล้วก็อยู่ท้ายเล่มหนึ่งเป็นสองวิธีนึกภาพออกไหมคะดังนั้นแล้วเราก็เอาวิธีนี้มาอีกอันหนึ่งก็คือเราคูณสองเข้าไปข้างใน
ครับ
บวกเพิ่มแปะเข้าไปมันก็จะกลายเป็นเอ่อภาษาอังกฤษเป็นคำตอบในข้อนี้ โอเคไหมคะ
โอเคครับ
อ่ะต่อมาค่ะ ในข้อสุดท้ายเขาบอกว่าจะจัดชายสี่คนและหญิงสี่คนเข้าแถวตรงกันได้กี่วิธีถ้าให้ชายและหญิงยืนสลับกัน ข้อนี้เป็นกฎการบวกนะคะ ข้อนี้เป็นกฎการบวกจ๋าๆเลยนะคะ ความหมายของคำว่าสลับกัน ดูดีๆดูดังนี้นะคะ กรณีที่หนึ่งชายขึ้นก่อน แล้วตามด้วยหญิง ตามด้วยชายตามด้วยหญิง
สี่แฟกกับสองแฟก
ตามด้วยชาย
บอก
ตามด้วยหญิงหนึ่งสองสามแล้วก็สี่ชายแล้วก็หญิง อันนี้คือกรณีที่หนึ่งนักเรียนเห็นเคสไหมคะ อันนี้คือเคสที่หนึ่ง มันก็จะได้ว่าชายก็จะเป็น ชายก็เป็นสี่แฟกใช่ป่ะสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่ง หมายถึงไม่ชายต้องเป็นผู้ชาย ชายต้องเป็นสีฟ้าชายก็จะเป็น เนี่ยพอใส่ลงไปครั้งวิธีที่หนึ่งก็จะเป็นสี่ใช่ป่ะสี่แล้วก็คูณด้วยสามคูณด้วยสองคูณด้วยหนึ่งความหมายของเขาว่าสี่สี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งหมายถึงว่า แถวเอ่อด้านหน้าอันแรกก็จะมีสี่กรณีแล้วมันก็จะเหลือ เอ่อแถวถัดมาก็จะเหลือสามเหลือสองเหลือหนึ่งตามลำดับนึกภาพออกไหมคะเหมือนที่เราเคยวางเรียงเลขเอาไว้คูณกันมันก็จะได้
ครับ
เท่ากับยี่สิบสี่วิธี และเด็กผู้หญิง ก็เหมือนกันสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งเท่ากับยี่สิบสี่วิธีเหมือนกันคราวนี้เนี่ยจำนวนวิธีที่ชายและหญิงเนี่ยยืนสลับกันเนี่ยเราก็เอายี่สิบสี่ ของผู้หญิงไปคูณกับยี่สิบสี่ของผู้ชายเลยซึ่งมันก็จะได้เท่ากับห้าร้อยเจ็ดสิบหก
หกครับ
วิธี เข้าใจปะคะเพราะมันยืนสลับกันนะลูก มันหลายครั้งอ่ะมันไม่ได้เอามาบวกกันแต่ว่าอันนี้คือแค่กรณีที่หนึ่งกรณีที่สองครูให้ผู้หญิงอยู่หัวแถวผู้ชายอยู่ ถัดมามั่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดและแปดอันนี้คือกรณีที่สองคือผู้ชายอยู่ ถัดจากผู้หญิงให้ผู้หญิงอยู่หัวแถวก่อนเห็นไหมคะคราวนี้เนี่ยเมื่อมันสลับกันอย่างเงี้ย วิธีการใช้ก็เหมือนกัน เข้าใจความหมายของครูไหมวิธีการทำก็เหมือนกันเลยแต่เราขึ้นที่หญิงก่อนหญิงก็คือสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งมันก็จะได้เท่ากับยี่สิบสี่วิธีเห็นปะ ผู้ชายก็เป็น สี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งเท่ากับ ยี่สิบสี่วิธีเหมือนกันนะคะพอหลังจากนั้นปุ๊บ มันก็จะได้เป็น ยี่สิบสี่ ของผู้ชายคูณกับยี่สิบสี่ของผู้หญิงเท่ากับห้าเจ็ดหกวิธีเนี่ยแหละค่ะเราถึงจะเอาสองกรณีนี้มาบวกกันก็คือเอาห้าเจ็ดหกบวกด้วยห้าเจ็ดหกซึ่งจะได้เท่ากับ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสองครับ
ถูกต้อง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง วิธี โอเค วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นักเรียนค่ะนักเรียนควรที่จะต้องไปดูคลิปอีกหนึ่งครั้งเพื่อเป็นการทบทวนตกลงตามนี้ไหมคะ เดี๋ยวนักเรียนอย่าลืมอ่า
ครับผม
เช็คด้วยนะคะว่า อีเมลของคลิปนี้ไปอยู่ที่เด็กคนไหน ตั้งปลดล็อกให้ครูสามารถดาวน์โหลดได้ด้วยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ครูฝ้ายก็จะขอจบการบันทึกแต่เพียงเท่านี้นะคะ และสำหรับเด็กๆนะคะ คนอื่นๆนะคะ สามารถกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์ใต้คลิปของครูได้นะคะ เพราะว่าเอ่อเพื่อความฝันของครูที่อยากจะเป็นดาวนะคะ นักเรียน โอเคค่ะถ้างั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ